คุณผู้ชมครับที่เห็นบนโต๊ะนี้นะครับเป็นรางวัลเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่แขกรับเชิญของผมนั้น ไปได้รับรางวัลมาครับน่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับเพราะว่าไปทำชื่อเสียงให้กับสมุนไพรไทยโอ้โหดังก้องไปทั่วโลกเลยแล้วตอนนี้ท่านก็อยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านดรณัฐพล โพธิ์วิจิตรนะครับประธานบริษัท Detox ประเทศไทยจำกัดและประธานกรรมการบริหารบริษัท Champ of Champ Innovation นะครับหรือว่า ซี ซี ไอ นั่นเองครับ
จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ นั่นคือมีจำนวนประชากรที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี ถึงร้อยละยี่สิบ หรือ สิบสาม ล้านคน และในจำนวนนี้เป็นประชากรเพศชายสูงกว่า ห้า ล้านคน ซึ่งเมื่ออายุเพิ่มขึ้นส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนต่างๆในร่างกายให้ลดลงตามไปด้วย โดยเฉพาะผู้ชายไทยจะมีปัญหาสุขภาพในเรื่องความผิดปกติของต่อมลูกหมากมาเป็นอันดับหนึ่ง ต่อมลูกหมากคือส่วนหนึ่งของอวัยวะสืบพันธุ์ที่มีรูปร่างคล้ายลูกเกาลัดหุ้มรอบท่อปัสสาวะส่วนต้น ปกติจะมีขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม มีหน้าที่ในการผลิตน้ำเลี้ยงอสุจิ โดยทั่วไปต่อมลูกหมากจะหยุดเจริญเติบโตหลังจากอายุ ยี่สิบ ปี จนกระทั่งอายุ สี่สิบห้า ปีจะมีการเพิ่มขนาดขึ้นอีกครั้ง จากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ลดลง และเป็นจุดเริ่มต้นของโรคต่อมลูกหมากโต และจะพบได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุที่เพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าผู้ชายสูงวัยที่มีอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี เรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโรคต่อมลูกหมากโตเกือบทั้งหมดเพียงแต่ในผู้ป่วยบางคนอาจจะไม่แสดงอาการหรือมีอาการไม่มาก อาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมีโอกาสเป็นโรคต่อมลูกหมากโต ซึ่งในทางการแพทย์จะมุ่งเน้นที่อาการขับถ่ายปัสสาวะของผู้ป่วยที่ผิดปกติเป็นหลักมากกว่าขนาดก้อนต่อมลูกหมาก โดยสามารถสังเกตอาการได้ดังนี้ ปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือใช้แรงเบ่งปัสสาวะมากกว่าปกติ ปัสสาวะไม่พุ่งสะดุดเป็นช่วงๆ ปัสสาวะไม่สุด มีปัสสาวะหยดเมื่อใกล้จะสุด ปัสสาวะไม่ออกเฉียบพลัน ปวดปัสสาวะรุนแรง หรือบางรายอาจจะมีเลือดปนมากับปัสสาวะ ซึ่งหากปล่อยให้มีอาการของโรคต่อมลูกหมากโตแล้วไม่รีบรักษาอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนกับระบบสืบพันธุ์เช่นกระเพาะปัสสาวะอักเสบปัสสาวะเป็นเลือดเพราะต่อมลูกหมากบวม ไตเสื่อมไตวายและอาจเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากตามมานั่นเอง ดังนั้นการโตผิดปกติของต่อมลูกหมากเป็นเรื่องที่คุณผู้ชายไม่ควรมองข้าม สำหรับชายไทยที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปต้องคอยหมั่นสังเกตอาการเวลาขณะขับถ่ายปัสสาวะและควรตรวจเช็คภายในกับแพทย์เฉพาะทางเพื่อตรวจหาความเสี่ยงและป้องกันรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomazing Plus ทู ด้วยสารสกัดไลโคปีนจากมะเขือเทศและซิงค์หรือธาตุสังกะสีช่วยดูแลผู้มีปัญหาโรคต่อมลูกหมากโต คลิกหาเรา
ครับสวัสดีครับผม นายพลชัยค้ากระบือครับปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปีมีอาชีพรับจัดโต๊ะจีนนอกสถานที่ผมมีอาการที่ไปทำโต๊ะจีนอยู่ ก็เลยไปเดินไปเข้าห้องน้ำมันปัสสาวะไม่ค่อยไม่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 พุ่ง ก็ทนอยู่พอเสร็จงานก็ไปปัสสาวะอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่ามันปัสสาวะไม่ออกเป็นเลือดออกมาซิบๆเลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนดูเพื่อนหนึ่งบอกว่าแบบนี้มันเป็นต่อมลูกหมากโต เพื่อนก็แนะนำเราว่าต้องไปที่ตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยถ้าเราไปเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดเราจะเป็นแบบไหนมีอยู่สองรายที่เพื่อนกันที่ผ่าต่อมลูกหมากแล้วไม่รอดเลยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีก็มีพอดีมีแฟน มาบอกว่า ไปเอาสมุนไพร Tomazing Plus มากินดูดิของด็อกเตอร์เขาดีอยู่ให้แฟนไปซื้อมาเลย กล่องนึงก่อนทานเลยสามเวลาเลยครับเช้ากลางวันเย็นเวลาละสองแคปซูลอาทิตย์หนึ่งฮะปัสสาวะที่ที่ขัด มันก็ค่อยเบาบางลงแล้วก็ไม่ค่อยมีเลือดออกมาการปวดการเจ็บก็หายไปรู้สึกว่าพอใจในในสมุนไพรตัวนี้มาก พอดีทานไปสามเดือนอาอาการก็ดีขึ้นมาแล้วก็มี น้องที่ เป็นตัวแทนมาแนะนำมี Tomazing Plus สองขึ้นมาเป็นตัวที่เข้มข้นที่ดร.ท่านทำขึ้นมาใหม่เข้มข้นเมื่อก่อนจากเราทานวันละหกแคปซูลแต่เดี๋ยวนี้เรามาทานวันละ สองแคปซูล ก็ประหยัดเราลงราคาเดียวกัน แต่ประหยัดเงินเราได้ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับตามลำดับที่ได้ทานมาครับตอนนี้สบายใจไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเรายกอะไรออกจากอกของเรา เพราะเราเป็นความกังวลมากเพราะเรามีธุรกิจที่จะต้องดูแลอีก ผมคิดว่าผมจะต้องทาน Tomazing Plus ตัวนี้ไปเรื่อยๆตลอด เพราะผมรู้สรรพคุณคนที่เป็นโรคตัวนี้ทรมานมาก เวลาปวดเวลาเจ็บขึ้นมานี่ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้เลยสำหรับคนที่มีอาการเหมือนอย่างผมนี่นะครับผมอยากแนะนำเลย อยากให้เพื่อนๆได้ลองเลยครับสุดท้ายนะครับผมอยากขอบคุณดร.ณสพล โพธิ์วิจิตรที่ท่านได้นำสิ่งที่ดีมาสู่ให้ชาวโลกและคนไทยได้ทานของที่ไม่แพงผมประทับใจมากครับที่สิ่งดีๆที่อย่างนี้เข้ามาสู่ในประเทศไทยครับผม
ชื่อสนิทจุไทยสงฆ์ครับ อาชีพรับจ้างครับแมคโครอายุ สี่สิบเก้า ปีครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วขับรถแมคโครอยู่ดีๆมันมันเกิดอาการเจ็บท้องช่วงท้องน้อยเนี่ยปัสสาวะไม่ออกเจ็บมากเลยก็ไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นต่อมลูกหมากโตเขาก็ผ่าตัดหลังจากนั้นมาก็เขาให้ยามากินทานได้สามเดือนมันก็หายไม่ค่อยปกติเท่าไหร่มันก็ปวดปัสสาวะไม่ออกอยู่หลังจากการผ่าตัดมาก็เป็นอาการอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมาเจอแฟนเขาแนะนำให้กินยากับหมออึ่งก็ลองเอาไปทานดูหนึ่งกล่องทานหลังอาหารครั้งละหนึ่งเม็ดเช้าเย็น กินตอนแรกปัสสาวะมันไม่ไม่ไม่ค่อยออกประมาณอาทิตย์หนึ่งปัสสาวะเริ่มเริ่มดีขึ้น ก็ปัสสาวะ ปกติปัจจุบันก็ขับแมคโครอยู่ตั้งแต่กิน Tomazing Plus 2 อาการดีขึ้นมากเลยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่ปวดหน่วงแล้วทาน Tomazing Plus 2 มาเรื่อยๆครับ